ที่แห่เชียร์และแซวกันสนั่นกับแฮชแท็กดำแดดพันธุ์ไทยหลังคุณตั้มติดแฮชแท็กผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางแฟนๆชวนกันรัวๆ FC แจ็คกี้พร้อมลงเรือมาก เรียกว่าออกมาเป็นข่าวว่าเปิดตัวเปิดใจคุยกันแล้ว ได้มีการแลกไลน์กันไปแล้วเรียบร้อยสำหรับนักแสดงสาวสวยสายฮาแจ็คกี้ชาเคอลีนและคุณตั้มณัฐกรนักธุรกิจหมื่นล้าน งานนี้โมเมนต์ล่าสุดที่ทำเอาแฟนๆกรี๊ดลั่นหลังสาระตั้มหรือคุณตั้มได้โพสต์ภาพย้อนวัยเด็กเมื่อวันที่ผ่านมา พร้อมระบุแคปชั่นว่า การวิวัฒนาการก่อนจะมาเป็นพร้อมติดแฮชแท็กดำแดดพันธุ์ไทย ทุกคนว่าไงครับ โตมาดีไหม หรือไม่น่าโตสุขสันต์วันเด็กครับทุกคน Happy Children Day everyone บอกเลยงานนี้แฟนๆกรี๊ดลั่นสนั่นกันเพราะกับแฮชแท็กดำแดดพันธุ์ไทย เพราะเป็นสโลแกนที่สาวแจ็คกี้เคยลั่นไว้ว่า เธอชอบผู้ชายผิวคล้ำดำแดดพันธุ์ไทย ต่างแห่คอมเมนต์กันรัวๆใต้โพสต์กันเลยทีเดียวบอกว่า FC แจ็คกี้มาลงเรือกัน ไม้พายไม่ต้อง ขอน้ำมันเต็มสปีดโบ๊ทเลย อุ๊ย ดำแดดพันธุ์ไทยดีเยี่ยม อุ๊ยอุ๊ยคำนี้คุ้นๆ เชียร์ขาดใจค่ะ อุ๊ยแฮชแท็กดำแดดพันธุ์ไทย พายเรือต่อค่ะ ลุย ดำแดดพันธุ์ไทยดีเยี่ยมค่ะ คุ้นมากคำนี้ ขอแม่น้องบองสัก EP นะตั้มอยากจะดูว่าเคมีเข้ากันแค่ไหนแฮชแท็กดำแดดพันธุ์ไทยดีเยี่ยมค่ะ บางก็บอกว่า อุ๊ย ดำแดดพันธุ์ไทยคุ้นๆนะคะคำนี้ ผิวคล้ำดำแดดพันธุ์ไทย อุ๊บ งานนี้ค่ะคุณตั้มก็ตอบกลับเป็นอีโมจิหัวเราะ เรียกว่าค่ะหลังจากที่คุณตั้มเผยโมเมนต์ดังกล่าวออกไป FC แฟนๆ ต่างเชียร์สนั่นแห่ลงเรือกันรัวๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ งานนี้จะลุ้นขึ้นหรือลุ้นไม่ขึ้นก็รอลุ้นตามข่าวกันต่อไปนะคะ กับคู่นี้ก็เรียกได้ว่าน่ารักอีกคู่กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ ถ้าเขาเดินหน้าต่อสานสัมพันธ์กันต่อนั่นเองค่ะ ลุ้นกันต่อไปค่ะ คุณตั้มและก็สาวแจ็คกี้ชาเคอลีนค่ะ